ฉันไม่เคยเห็นใครโง่เท่าแก มีแต่คนเขาหาแฟน ให้แฟนมาเลี้ยงดูช่วยดูแลแต่นี่อะไร <laughs> หาแฟนไม่ใช่ใช้เงิน
ก็เขาเพิ่งทำธุรกิจใหม่อะค่ะ หนูก็แค่เอาเงินของหนูไปให้เขาใช้ หนูขอหมื่นหนึ่งค่ะ หนูขอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ฉันไม่ให้ หัดคิดแก้ปัญหาเองบ้าง ไม่ได้ขอแต่เงิน
ใช่สิหนูมันไม่ใช่ลูกแม่ หนูจะย้ายไปอยู่ที่อื่นวันนี้เลย
คุณคะมาดูลูกคุณเร็ว แล้วกับข้าวเย็นเนี้ย ก็หากินเองแล้วกัน
นั่นแกจะไปไหน
หนูก็จะออกไปอยู่ข้างนอกยังไงล่ะ
ก็ดี ทั้งแกทั้งแม่แก ออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดเบื่อพ่ออยู่บ้านคนเดียว ก็ดี สงบดีไม่ต้องมีเสียงเอะอะโวยวายกวนใจ นี่ แกอยากได้เงินหมื่นหนึ่งไม่ใช่เหรอ ช่วยพ่อทำงานสักสองสามอย่างดิ เดี๋ยวพ่อโอนให้
จริงเหรอคะ
จริงสิพ่อเคยหลอกแกด้วยเหรอ งั้นไปล้างถ้วยกันไป
นี่พ่อทำอะไรอยู่เนี่ยพ่อไม่ได้แกล้งหนูอยู่ใช่ไหม
เปล่าพ่อจะแกล้งแกทำไม
ไอ้ที่แค่ล้างจานแค่นี้เนี่ยนะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ล้างจานเนี่ยพ่อให้ห้าพัน อีกห้าพันเนี่ย พ่อมีอย่างอื่นให้แกทำ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะพ่อจะให้หนูทำอะไรต่อ
แกเข้าไปในห้องนอนนะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเนี่ยเอาไปซัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซักมือสิอย่าใช้เครื่อง นี่แกคิดว่าเงินมันหาได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คงเป็นครั้งแรกสินะ ที่แกซักเสื้อผ้าให้พ่อให้แม่เนี่ย รู้สึกไงบ้าง
ทุกทีแม่ก็ซักเครื่องนี่
ตอนเนี้ย แกมีเงินอยู่แปดพันแล้ว เร่งมือหน่อยเร็วยังมีที่ทำอีกเยอะ
ไม่เอาแล้วหนูเอาแปดพันก็ได้อะ
ไม่ได้อะ ถ้าไม่ถึงมือเนี่ยพ่อไม่โอนให้หรอก
ทำต่อก็ได้ง่ายจะตาย
เร็วๆล่ะแล้วไปถูพื้นให้สะอาด เอานี่ อย่าใช้เครื่องดูดฝุ่นสิใช้ไม้กวาดเอา
เอา ก็ที่บ้านเราไม่มีไม้กวาดธรรมดานี่มีแต่เครื่องดูดฝุ่นพอพ่อซื้อมา พ่อก็เอาไม้กวาดไปทิ้งหมด
ปัง เออจริงด้วย งั้น ถูให้สะอาดล่ะ
พ่อคะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
อืม ก็สะอาดดีนี่ ตอนนี้น่ะ แกได้แปดพันห้าแล้วนะ ถ้าครบหมื่นเมื่อไหร่ล่ะเดี๋ยวพ่อโอนให้
ทำไมวิธีนี้มันดูแปลกๆจังเลยอะ นี่ พ่อกำลังทำอะไรอยู่กันแน่
นี่แกแค่พูดมาคำเดียวจะเอาหรือไม่เอา
เอาค่ะ
แล้วไปเก็บของให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ตอนเนี้ย ได้เก้าพันแล้วนะ งั้นแกมานวดให้พ่อก่อน
หนูขอพักแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
นวดครึ่งชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวพ่อให้เก้าร้อย อืมตรงนั้นแหละอืม อืมดีจังเลย อ๋อนี่ใกล้จะหกโมงแล้วไปทำกับข้าวไป
หนูทำกับข้าวไม่เป็นนะพ่อ พ่อก็รอให้แม่มาทำเองดิ
แม่แกโกรธแกแล้วหนีออกไปไหนก็ไม่รู้แล้วอ่ะ นี่ ขาดแค่ร้อยเดียวเองนะ นี่ ทำแบบนี้แล้วมันจะกินได้เหรอ
หนูทำเป็นแค่นี้แหละค่ะ หนูทำเสร็จแล้วทีเนี้ยพ่อก็จ่ายเงินมาได้แล้ว
ทำกับข้าวสามอย่าง แล้วก็ซุปอีกหนึ่งอย่าง
นี่พ่อจะทำเกินไปแล้วนะ
นี่ แกจำไม่ได้เหรอ ตอนที่แกกลับจากโรงเรียนเนี่ย แม่แกก็ทำแบบนี้ให้แกทุกวัน
พ่อคะมากินข้าวค่ะ
โอ้โห น่ากินจังเลย
ก็แน่นอนสิคะก็หนูทำตามสูตรนี่ แต่ร้อนจะแย่อยู่แล้ว
ยินดีด้วยนะ แกได้อีกเพิ่มอีกเก้าสิบเก้าบาทขาดอีกแค่บาทเดียวจะครบหมื่นแล้ว
ฮะ กับข้าวทั้งหมดเนี่ยนะเก้าสิบเก้าบาท ขาดอีกตั้งหนึ่งบาทอะ แบบเนี้ยถ้าหนูพาเพื่อนมาสองสามคนเพื่อต่อรองราคากับพ่อ พ่อก็ต้องบอกว่าขาดอีกห้าสิบสตางค์อยู่ดีอะ
เหลือแค่บาทเดียวจริงๆถ้าแกทำสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวพ่อโอนให้เลย
แล้วพ่อจะให้หนูทำอะไรอ่ะพ่อว่ามาสิ
โทรหาแม่แก แล้วขอโทษเขาด้วยความจริงใจ แล้วก็บอกแม่แกว่า แกทำกับข้าวเสร็จแล้ว ให้กลับมากินข้าวได้
หนูว่าแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่พ่อใช้หนูทำนู่นทำนี่เนี่ยเป็นเพราะพ่ออยากแกล้งหนู หนูไม่โทรหาแม่หรอกนะ
นี่ แกฟังพ่อนะ งานที่แกทำวันนี้วันเดียวเนี่ย แม่แกทำคนเดียวมาตลอดยี่สิบปี ทั้งกวาดบ้านถูบ้าน ทำกับข้าว ตอนเล็กๆเนี่ย แกชอบทิ้งของเรี่ยราด แม่แกก็ต้องคอยตามเก็บ ตั้งแต่แม่แกซักผ้าอ้อมเนี่ย แม่แกก็ต้องซักให้แกมาตลอดยี่สิบกว่าปี สมัยก่อนเนี่ย บ้านเราไม่มีเครื่องซักผ้า แม่แกก็ต้องซักด้วยมือ กวาดบ้านถูบ้าน มันไม่มีเครื่องดูดฝุ่น แม่แกก็ต้องทำซ้ำสองรอบสามรอบจนกว่าจะสะอาด แกทำกับข้าวแค่นี้แกบ่นเหนื่อย แกรู้ไหม กว่าแกจะโตมาจนถึงวันนี้เนี่ย แม่แกทำกับข้าวให้แกกินกี่มื้อ ตอนแกไปโรงเรียน กลับมา กับข้าวก็รอแกอยู่บนโต๊ะอยู่แล้ว ตอนแกทำงาน พอถึงวันหยุด แม่แกก็ทำกับข้าวให้แก พอแกโตมา แกก็โกรธแม่แกด้วยเรื่องของคนอื่นเนี่ยนะ แกว่ามันสมควรไหม
แล้วที่หนูนวดให้พ่อเกี่ยวอะไรกับแม่ฮะ
ก็ที่ฉันเสียเวลาสั่งสอนแกนี่ไง ฉันก็ต้องได้สิ่งตอบแทนบ้างสิ นั่นแกจะไปไหน แกคิดว่าแกทำแบบนี้เนี่ย มันดีแล้วเหรอ
หนูก็จะออกไปข้างนอกไงคะ หนูมีเรื่องจะคุยกับแม่นิดหน่อย
ไม่ต้อง ฉันอยู่นี่แหละ ทีนี้แกรู้หรือยัง ว่าสิ่งที่ฉันทำไปยี่สิบปีมันเหนื่อยขนาดไหน แต่ถ้าแกจะไป ก็เชิญ
แม่คะ พ่อคะ เรื่องทั้งหมดเนี่ย หนูขอโทษนะคะ หนูทำผิดไปแล้วจริงๆอะ
ถ้าแกคิดได้อะ แม่ก็ดีใจด้วย ที่แม่กับพ่อทำไปทั้งหมดอะ เพราะรักแกนะ
น้ำเงินน่ะจะเอาอยู่ไหม
หนูไม่เอาแล้วค่ะ ต่อไปเนี้ยหนูจะเป็นคนทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูพ่อกับแม่เองนะคะ ไปค่ะกินข้าวกัน กับข้าวมื้อเนี้ยหนูเป็นคนทำเองด้วยนะ